เมนูบ้านๆอีกหนึ่งเมนูนะคะ ผัดพริกแกงแดงหมูผักรวมนะคะ วันนี้ทำแบบง่ายๆเลยทำแบบบ้านๆเลยนะคะ ตั้งกระทะให้ร้อนสักนิดนึง เติมน้ำมันลงไปนะคะ ตามด้วยพริกแกงแดงของเรานะคะ ผัดสักนิดนึง แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ ผัดให้เข้ากัน ให้เขาละลายนิดนึงนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ตามด้วยหมูของเรานั่นเองนะคะ วันนี้เราใช้คอหมูนะคะ ผัดให้เข้ากันแบบนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเติมน้ำสักนิดนึงนะคะ ให้หมูมีความชุ่มฉ่ำสักหน่อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเติมน้ำเพิ่มไปอีกแล้วปิดฝานะคะ รอให้หมูสุกนะคะ แบบนี้นะคะ หมูสุกแล้วเราก็ พร้อมที่จะปรุงรสต่อไปได้เลยนะคะ ก็แค่เติมผงปรุงรสน้ำปลาเพิ่มไปนะคะ แล้วก็ผัดให้เข้ากันสักนิดนึงตามด้วยผักที่เราเตรียมไว้ วันนี้เราใช้บรอกโคลีแล้วก็มะเขือพวงมะเขือเปราะนะคะ นี่แบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ สีสันสดใสน่ากิน ผัดให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปิดฝาสักนิดนึงให้ผักยุบนะคะ รอให้ผักสุกสักหน่อยหนึ่งปิดฝานะคะ พอผักสุกแล้วเราก็ผัดอีกนิดนึงฮะให้เข้ากัน แล้วก็เติมพริกชี้ฟ้าแดงนะคะ แล้วก็ตามด้วยใบโหระพาเพิ่มความหอมนั่นเองนะคะ เมนูบ้านๆใครๆก็ทำได้นะคะทำง่ายมาก เมนูเบิ้ลข้าวนะคะ เมนูนี้ต้องบอกว่าอร่อยมากนะคะ เห็นไหมคะ สีสันน่ากินแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า ตักใส่ชามแบบนี้ได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่าสีสันเขียวน่ากินมากนะคะ ต้องบอกว่าอร่อยนะคะ เมนูเบิ้ลข้าวใครๆก็ทำได้นะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เห็นไหมคะ สีสันสวยงามแบบนี้ก็พร้อมเสิร์ฟจ้า